สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Joomla ทุกคนนะครับ ก็ ขอต้อนรับนะฮะเข้าสู่ section ของ Joomla 4 นะครับ ที่ผมจะเอามาบอกเรื่องของฟีเจอร์ต่างๆที่น่าใช้งานนะครับ แล้วก็ตอนนี้ นะครับเรื่อง accessibility นะฮะหรือว่าการทำเว็บเพื่อให้ ทุกคนสามารถเข้าถึงได้เนี่ยนะครับ เป็นเรื่องค่อนข้างสำคัญเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะ เว็บไซต์ภาครัฐนะครับ ภาครัฐนะฮะโดยเฉพาะหน่วยงานของรัฐต่างๆเนี่ยนะครับเรื่อง accessibility ถูกกำหนดไว้ใน มาตรฐานเว็บไซต์ภาครัฐนะครับ ว่าต้องทำเว็บให้รองรับนะฮะการเข้าถึงสำหรับทุกคนนะฮะ รวมถึงคนพิการด้วย วันนี้ก็จะมาบอกถึงเรื่องของ ในส่วนของเนื้อหาของ Joomla แล้วกันนะครับ ว่าเนื้อหาของ Joomla เนี่ยนะครับเขามีระบบเช็คแล้วในเวอร์ชั่น ของ Joomla 4 ซึ่งน่าจะเข้ามาตั้งแต่เวอร์ชัน 4.1 นะครับ เป็นความใส่ใจของทีมงานนะครับ เพราะว่า ทีมงานเองก็ มีคนนะฮะที่ เป็นผู้พิการอยู่ด้วยนะครับ การใส่ใจเรื่อง accessibility ของ Joomla เนี่ยจึงมีมานานมากตั้งแต่เวอร์ชันแรก ๆ เลยนะครับ เอามาทีนี้มาดูกันนะครับ อันนี้เป็นเนื้อหาเนาะเป็น article นะครับ ลองคลิกเข้าไปครับที่ article ของเรานะฮะ อันนี้ของผม ทำไว้แล้วนะครับ นี่ฮะ ก็จะทำไว้แบบนี้ แล้วปุ่ม accessibility check อยู่ไหนนะฮะ สมมุติเราใส่ชื่อใส่ต่างๆ ลงไปนะฮะ accessibility check อยู่ตรงนี้ครับ นี่ฮะ นี้ผมใส่ข้อมูลลงไปแล้วนะครับ นี่ แล้วเดี๋ยวผมจะมาบอกว่าอะไรเป็นอะไร นะครับ ก็ ปุ่มอยู่นี่นะครับ เรื่องการใส่เนื้อหานะครับ หลายคนก็จะเข้าใจผิดนะครับ เวลาการใส่เนื้อหา เครื่องมือตัวนี้นะครับ เครื่องมือที่ใส่เนื้อหาตัวนี้ของผมเปลี่ยนจากของเดิมของ Joomla นะครับ มาใช้เป็นอของ JCE นะครับ ก็ถ้าใครอยากใช้ก็เป็น Editor ที่ใช้งานได้ดีนะครับ ลอง search JCE Content Editor ก็ได้นะครับ หรือ search JCE Joomla ก็น่าจะเจอนะครับ ก็จะมีทั้งตัวธรรมดาแล้วก็ตัวโปรนะฮะ ตัวธรรมดาใช้งานได้แล้วครับ อันนี้ก็คือตัวธรรมดานะครับ ตรงนี้นะครับผมใส่เป็นคล้ายๆเขาเรียกอะไรดีเป็น intro ของบทความนะครับ แล้วเวลาการใส่หัวข้อเนี่ยนะครับแบบนี้นะครับ ของเรา บางคนนะครับ เวลาใส่หัวข้อเนี่ยนะครับ จะไปใช้font size ซึ่งไม่จำเป็นแล้วนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเรามี heading ให้ใช้งานนะครับนี่ฮะ ลากคุมนะฮะ แล้วเลือก มันจะมี heading ตั้งแต่ heading 1 2 3 4 5 6 ให้ใช้งานอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องปรับ font size นะครับ เพราะว่า font size เนี่ย ไปกำหนด font size แล้วบนมือถือบนเดสก์ท็อปมันจะไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราจะใช้ heading แทนนะครับ heading เวลามันเป็นโค้ดมันก็จะเป็นโค้ดแบบนี้ครับ heading 2 แบบนี้ แล้วเวลาเราเปลี่ยน template นะครับ เปลี่ยน template ทุกอย่างมันจะเปลี่ยนไปตาม template ด้วย เราไม่ต้องมานั่งปรับอะไรใหม่แล้วนะครับผม แล้วเมื่อมี heading 2 ก็มี heading 3 ตามลงมาแบบนี้เป็นลำดับนะครับ เป็นลำดับ แล้วก็ถ้าคุณหมด heading สมมติ 3 4 5 ไปแล้วนะครับ คุณจะเริ่มหัวข้อ heading 2 ใหม่ก็ได้นะครับ ไล่ไปแบบนี้นี่ฮะ ไล่ไปแบบนี้ แล้วก็มีการใส่รูปนะฮะ ใส่ลิงก์ใส่ข้อความสีเดี๋ยวมาดูกันนะฮะ บางคนชอบใส่ข้อความสีแบบนี้นะครับ มาดูกันว่าเวลา accessibility check แล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้ใส่ข้อความนะฮะผมให้ดูอันนี้ตรงนี้เป็นข้อความสีขาวนะ ตรงนี้สีเหลืองแล้วก็สีเหลืองเข้ม น้ำเงินแล้วก็แดงนะครับ ผม เวลาใช้งานนะครับ ก็กด save ก่อนนะครับ ถ้าเราไม่อยากให้คนอื่นเห็นนะฮะในขณะที่เราเช็คนะฮะเราก็ปรับนะฮะ category ไปอยู่ใน category ที่ยังไม่ได้ใช้งานก่อนนะครับ ปกติผมจะมีอัน category ไว้อันหนึ่ง นะฮะ อันนี้จะไม่มีเมนูจะเอาไว้ใช้เช็คอะไรพวกนี้แล้วค่อยย้ายที่หลังนะครับ กด accessibility check นี่ฮะ ตรงนี้ก็จะบอกว่ามี accessibility check นะครับ ตรงนี้ขวามือเด้งขึ้นมาเลยนะฮะนี่ เห็นไหมฮะ ถ้าไม่มีอะไรเด้งขึ้นมา มันจะบอก เฮ้ย คุณมี error 6 อัน นะฮะ ตรงนี้มี setting ด้วยนะครับ setting นะ เช็คเรื่อง contrast เช็คเรื่อง form เช็คเรื่อง link เป็นระดับ AAA นะฮะ readability นะฮะ การอ่านนะฮะ แล้วก็มี dark mode dark mode ก็คือปรับเครื่องมือให้เป็นแบบสีเข้มๆ อันนี้ก็คือรองรับผู้พิการเหมือนกันนะครับ ผู้พิการเขา ทางสายตาบางคนเนี่ยเขาอาจจะมองเห็นสีไม่ชัด ก็สามารถปรับเป็นสีเข้มได้นะครับ อ่ะ ทีนี้มาดูตรง show outline ตรงนี้นะครับ นี่เห็นไหมครับ มันจะบอกตรงนี้เป็น H1 นะ ตรงนี้เป็น H2 นะครับ ซึ่งในแต่ละ template ก็ไม่เหมือนกันนะครับ แล้วตรงนี้เห็นไหมฮะ เราใส่ H2 ไว้ถูกต้อง H3 ไม่ถูกต้อง แล้วก็ต่อด้วย H3 มันนี้มันจะถูกต้องหมดนะครับ นี่เห็นไหมฮะ แล้วทีนี้ถ้ามันไม่ถูกต้องจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมทดสอบให้ดูนะครับ ที่ไม่ถูกต้องก็คือนะครับ นี่สมมติเราไปใส่หัวข้อ H3 H4 นะฮะ ต่อจาก H4 เงี้ยนะครับ สมมติ แล้วมี H5 อยู่ด้วยนะ ปึ๊บ แล้วเซฟดู จึ๊ด นะฮะนี่เห็นไหมฮะ นี่เห็นไหม H3 ปุ๊บเราข้ามไป H5 เลย นะฮะอันนี้ไม่ได้นะครับไม่ได้ นะครับต้อง มี H4 ก่อนนะครับประมาณนั้นนี่เดี๋ยวนี้เอาออกก่อนนะครับ นี่อันนี้เอาออกเห็นไหมฮะ คือจู่ๆมา H4 ตรงนี้มา H2 แล้ว H3 แล้ว H5 เนี่ยไม่ได้ นะฮะ เซฟนะฮะแล้วก็กด Accessibility Check อีกทีหนึ่งนะครับนี่เห็นไหมฮะตรงนี้มันจะบอกนะฮะการเรียงว่าของเราเรียงถูกต้องไหมนะครับ ทีนี้มีรูปนะฮะรูปตรงนี้นะครับมันขึ้นเครื่องหมาย question mark นะครับมันบอกว่า มันเตือนนะครับว่าเราไม่ได้ใส่นี่ฮะ alt text ครับ นะฮะ นี่ alt text ซึ่งเป็นอะไรที่ต้องใส่นะฮะ alt text คืออะไรนะครับเดี๋ยวไปดูกัน นี่ฮะรูป เราใส่รูปใช่ไหมครับ แล้วเราไม่ได้ใส่เนี่ยฮะ alternate text ซึ่งปกติเนี่ย Joomla มันจะใส่ให้อัตโนมัตินะครับ ใส่ให้อัตโนมัติยังไงนะฮะสมมุติเราเลือกปุ๊บเนี่ยเลือกรูปเนี่ยมันจะเอาชื่อของรูป มาใส่ให้เลยนะครับส่วนใหญ่จะไม่ค่อยพลาดครับ ยกเว้นเราต้องการเปลี่ยนชื่อตรงเนี้ย นะครับถ้าเป็นเว็บที่ใส่ใจเรื่องเกี่ยวกับ accessibility ใช้งานจริงๆมากๆเขาต้องใส่เป็นคำอธิบายรูปครับว่ารูปเนี้ยคืออะไรนะฮะเช่นนะฮะรูปท้องฟ้า ตอนกลางคืนอันนี้ผมเอาง่ายๆแล้วกันอ้าว รูป ท้องฟ้า ตอนกลางคืนนี่ แบบนี้นะครับแล้วก็อัปเดต นะฮะแล้วก็กดเซฟ นี่ฮะแล้วก็ ปั๊บ accessibility check นี่ฮะ error เมื่อกี้ จาก 6 ก็เหลือ 5 แล้วเห็นไหมฮะ ตรงนี้เห็นไหมรูปกลายเป็นถูกต้องเลยนะฮะถูกต้องเลยคือสีเหลืองเนี่ยบางทีคือใช้ได้ครับใช้ได้สีเหลืองคือใช้ได้แต่ว่า ถ้าคุณใส่มันจะดีขึ้นนะครับ แล้วตรงนี้เห็นไหมสีเหลืองอีกแล้วนะฮะสีเหลืองอีกแล้วตรงนี้มันก็บอกประมาณว่าคือถ้าเราใส่ลิงก์เนี่ยนะครับ แล้วลิงก์ออกไปเบราว์เซอร์อื่นนะครับ หรือไม่ใช่ลิงก์ออกไปเบราว์เซอร์ลิงก์แล้วเปิดหน้าต่างใหม่หรือเปิดแท็บใหม่นะครับแล้วเราไม่ได้ใส่ข้อความลงไปนะครับ มันจะขึ้นแบบนี้แหละนะครับอ่ะไปดูกันนะครับ อ่ะมาดูเรื่องลิงก์กันนะครับก็คือที่ลิงก์มันขึ้นเป็นสีเหลืองนะครับเพราะว่า อันเนี้ยนะครับ อันนี้นี่ปืด นะครับ มันเป็น target นะครับ target link เนี่ยมันจะมีอยู่ 2 แบบนะฮะจริงๆก็คือมี 2 แบบคือเปิดทับหน้าต่างเดิม นะฮะหรือเปิดแล้วก็เปิดทับหน้าต่างใหม่ไอ้เปิดขึ้นหน้าต่างใหม่ นะครับ ก็สิ่งที่มัน คืออย่างนี้ครับ คนที่พิการทางสายตาบางทีมันจะลำบากมากเวลาเราเปิดหน้าต่างใหม่เยอะๆๆๆอย่างเงี้ยนะครับ คือเขาไม่สามารถบางคนนะครับ ไม่ใช่แค่เรื่องสายตาเนาะมันจะเป็นเรื่องของการเคลื่อนไหวมือด้วยนะครับ บางคนเขาอาจจะเป็น มือเขาอาจจะเคลื่อนไหวลำบากนะครับ การเปิดแท็บใหม่เนี่ยมันทำให้ยุ่งยากมากนะครับ หรือคนพิการทางสายตาเนี่ย เปิดแท็บใหม่เขาจะไม่รู้ เพราะฉะนั้น เราต้องเขียนนะครับ บอกเขาด้วยนะฮะตรง title แบบนี้นะครับ เราต้องเขียนบอกนะฮะเปิด ไปเว็บ google.com ใน แท็บนี่ แท็บใหม่ แบบนี้ก็ได้นะครับ แบบนี้ก็ได้ นะครับ ซึ่งมันจะไม่สามารถแก้สีเหลืองได้นะครับ นี่ save นะฮะมันไม่สามารถแก้ได้หรอครับ นะฮะแต่ว่าเขาเตือนไว้นะครับ Open Link เนี่ยมันจะทำให้มีปัญหา เพราะฉะนั้นเราใส่คำเตือนได้นะครับ คำเตือนนะครับ เดี๋ยวนะปึ๊บคำเตือนหรือไอเนี่ยเวลาเขาเอาเมาส์ไปชี้เนี่ยนะครับ มันจะขึ้นมาเห็นไหมฮะ เล็กๆเนี่ยนะครับ เปิดลิงก์ไปยัง Google ในแท็บใหม่ อันนี้ควรจะใส่ นะครับ เพื่อให้เขาได้รู้เนาะ แล้วก็ เมื่อกี้มีอะไรอีก ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนี่ฮะ ข้อความสีต่างๆ เห็นไหมฮะ เนี่ยมันเป็นข้อความสีขาวนะครับ ซึ่งคุณจะต้องสร้างความแตกต่างของสีเนี่ยให้มันเยอะกว่านี้หน่อย เพราะว่าผู้พิการทางสายตาบางคนเนี่ยครับเขาไม่ได้ถึงขั้นตาบอดนะ แต่เขาอาจจะตาฝ้าฟางเงี้ยนะครับ สีที่มันอ่อนเกินไปเนี่ย มันจะทำให้เขาอ่านลำบากนะครับ อ่านลำบาก นี่ฮะ นี่เห็นไหม เนี่ย แม้แต่สีแดงเห็นไหมครับมันบางทีมันอ่านลำบากจริงๆนะครับ มันอ่านลำบากจริงๆ แก้ยังไงดี แก้ยังไงดีนะครับ ส่วนใหญ่ผมจะใช้วิธีนี้นะครับ สมมติผมมีข้อความ สี ขาว นะฮะผมอยากจะเน้นตรงนี้ให้เป็นข้อความสีขาว เราสามารถใส่ตรงนี้ได้เป็นสีขาว เห็นไหมฮะ ปึ๊บ แล้วเราตรงนี้ครับจะเป็น background สี นะฮะเราอาจจะใช้ background สีดำ เนี่ยเพิ่มเติมเข้าไปเห็นไหมฮะ แล้วก็ save Accessibility Check ดู เห็นไหมครับ ตรงนี้ไม่เตือน นะครับ มันก็ทำให้ มันมีความแตกต่างตรงนี้ แต่อย่าไปใส่เยอะนะครับ บางคนพอแบบ รู้เครื่องมืออันนี้แล้วก็ นะฮะ สมมติเป็นข้อความสีแดง เนี่ยที่มันไม่ผ่าน นะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าสีที่มันไปตัดกับสีแดงได้มันสีไหนนะครับ ไม่ง่ายเหมือนกันนะครับ สีแดงแล้วก็ อันนี้เป็นสีสมมติเป็นสี น้ำเงินเข้มได้ไหม ลองดู เนี่ยครับ คือมันต้องมานั่งหาสีที่มันแตกต่างกัน เนี่ยไม่ได้เห็นไหมฮะ สีที่มันต่างกันเกินไปมันจะไม่ได้นะฮะ ข้อความสีแดงเนี่ยเล่นยากครับ ลองไปเล่นกับสีเหลืองอ่อน โอ้ไม่ได้ไม่ได้แน่นอน สีดำก็ยิ่งไม่ได้ใหญ่ เนี่ยมันเล่นยากครับ สีแดงอะนะครับ คือมันต้องหาสีที่มันตัดกับสีแดงให้ได้อย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยไม่ผ่านเห็นไหมครับ น้ำเงินก็ไม่ผ่าน นะฮะ เพราะฉะนั้นการเน้นหัวข้อ การใช้สีบนข้อความเนี่ยมันไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรดีอะ มันไม่ได้ คือคนตาดีอะใช้ได้นะครับ แต่คนที่เขาตาไม่ดีมันจะลำบากนะครับ สีเหลืองก็ไม่น่าได้ เนี่ยมันยากมากนะครับ เนี่ยฮะ บางคนอาจจะบอกไม่ต้องไปสนใจก็อันนี้แล้วแต่นะครับ แล้วแต่องค์กรนะครับ ถ้าองค์กร คือเอาจริงๆก็เอาสีธรรมดาเนี่ยแหละ ข้อความธรรมดาเลยเนี่ยครับ ข้อความก็ธรรมดาแบบเนี้ย นี่เห็นไหมฮะ แล้วถ้าเราอยากเน้นข้อความเงี้ยนะครับ อย่างสมมติเราบอกเฮ้ยเราอยากเน้นคำนี้นะครับ เราทำไงครับ ใส่ตัวหนาครับ นี่ฮะ หรือ ขีดเส้นใต้มัน เนี่ย ตรงนี้ได้ละ แล้วส่งผลดีกับ SEO ด้วย เนี่ยเห็นไหม ก็ยังจะมีปัญหาเลยขนาดขีดเส้นใต้นะ แต่ว่ามันผ่านได้นะครับ underline text underline text ก็จะมีปัญหา ก็ใช้ตัวหนาแทนได้นะครับ นี่ ปึ๊บ เห็นไหมมันจุกจิกนะครับ ไม่ใช่ว่ามัน จะง่ายๆนะ นี่ underline text ปึ๊บ อ่ะ เนี่ย ลบออกก่อน ใส่เป็นตัวหนา อ่ะ ได้ไหม ตัวหนา เงี้ย ก็ได้ละนะ น่าจะได้ นะครับ อย่างข้อความสีแดงเนี่ยผมโอ้ลำบากนะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ เครื่องมือ นะฮะ ก็ถ้าเราใส่ใจเรื่องของผู้พิการ คือเดี๋ยวนี้มันของภาครัฐเนี่ยนะครับ มันมีตรวจสอบเยอะครับ ตรวจสอบเยอะนะฮะ อ่ะนี่สมมุติผมลบพวกข้อความพวกนี้ออก เพื่อจะได้ไม่ให้เกิด นะฮะ ลิงก์นะฮะ เรามี1ละนะ เนี่ยก็ยังจะมีเตือนอยู่แหละนะครับแต่ว่าอันนี้ก็คือผ่านละนะครับผ่านได้เนี่ยกูดเลย นะฮะ ก็จะมีเตือนนี้นิดหน่อยเรื่องลิงก์ไปหน้าต่างใหม่ นะครับก็แล้วแต่ ความใส่ใจขององค์กรนั้นๆนะครับต่อผู้พิการหรือว่าการเข้าถึงสำหรับ คนทุกประเภทนะครับ เราจะใส่ใจมากน้อยแค่ไหนนะครับคืออย่างของผมถ้าทำให้องค์กรภาครัฐผมก็จะพยายามให้ น้อยที่สุดนะครับที่จะมีปัญหานะครับแล้วก็ไปใช้เครื่องมือช่วยนะครับ เครื่องมือช่วยเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาอธิบายอีกทีในคลิปถัดๆไป นะครับว่ามีเครื่องมือที่จะช่วยคนพิการได้อีกนะครับนอกจากที่เราจะมาช่วย คือตรงส่วนนี้ครับมันจะเป็นการช่วยให้ เขาเรียกว่าอะไรดีเขาอ่านได้ง่ายขึ้นถ้าเราใส่ใจซึ่งไม่ได้ยากนะครับอย่างเรื่องหัวข้อเนี่ยลองใช้ตามนี้ดูนะครับก็ทำให้เว็บเราเป็นระเบียบมากขึ้นนะครับแล้วเวลาเปลี่ยน template เนี่ย มันไม่เละครับนะฮะอย่าไปใช้ font size ครับอย่าไปเปลี่ยนฟอนต์ฮะ เอาตาม template เลย นะครับ มันจะได้อ่านง่ายขึ้นนะครับโอเคนะคลิปนี้น่าจะ อธิบายเรื่องของ accessibility check นะครับ ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับถ้าใครสงสัยหรือว่าอยากให้อธิบายตรงไหนนะครับคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้สวัสดีครับ